คู่มือการปฏิบัติงานด้านทรัพยากรบุคคลกรุงเทพ HR Smart E-book นำเสนอโดยสำนักงานการเจ้าหน้าที่สำนักปลัดกรุงเทพมหานคร ชื่อโครงการจัดทำคู่มือปฏิบัติงานด้านทรัพยากรบุคคลกรุงเทพมหานคร HR Smart E-book นวัตกรรมที่พัฒนาคือคู่มือปฏิบัติงานด้านทรัพยากรบุคคลกรุงเทพมหานคร HR Smart E-book สอดคล้องกับนโยบายผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร 058 ย้ายระบบราชการที่เกี่ยวข้องกับประชาชนขึ้นสู่ระบบออนไลน์ 1. เนื่องจากในอดีตสำนักงานการเจ้าหน้าที่สำนักปลัดกรุงเทพมหานคร ได้มีการจัดทำคู่มือปฏิบัติงานด้านทรัพยากรบุคคลกรุงเทพมหานครแบบรูปเล่ม ซึ่งการดำเนินการมีความยุ่งยากในการจัดทำรูปเล่มการพิมพ์ และใช้งบประมาณจำนวนมากในการดำเนินการจัดทำ 2. มีกฎหมาย และระเบียบที่ต้องปรับปรุงให้ทันสมัยอยู่เสมอ 3. มีข้าราชการบรรจุใหม่จำนวนมาก และผู้ปฏิบัติงานด้านการเจ้าหน้าที่ยังไม่มีความรู้ความเข้าใจในงานด้านการบริหารทรัพยากรบุคคล วัตถุประสงค์เพื่อดำเนินการจัดทำคู่มือปฏิบัติงานด้านทรัพยากรบุคคลกรุงเทพมหานคร HR Smart E-book สำหรับใช้เป็นคู่มือปฏิบัติงานของนักทรัพยากรบุคคล และผู้ปฏิบัติงานด้านการเจ้าหน้าที่ 1. นวัตกรรมที่พัฒนาคือการจัดทำคู่มือปฏิบัติงานด้านทรัพยากรบุคคลกรุงเทพมหานคร HR Smart E-book ซึ่งสามารถเข้าถึงได้สะดวก และง่ายต่อการใช้งาน 2. เครื่องมือที่ใช้พัฒนานวัตกรรมคือโปรแกรมจัดทำหนังสือแบบอิเล็กทรอนิกส์ และโปรแกรมการจัดทำวิดีโอ ซึ่งคู่มือปฏิบัติงานด้านทรัพยากรบุคคลกรุงเทพมหานคร HR Smart E-book เนื้อหาประกอบไปด้วย 1. ขั้นตอนการดำเนินงานเกี่ยวกับการบริหารทรัพยากรบุคคล 2. ข้อกฎหมายหรือระเบียบที่เกี่ยวข้อง และ 3. คลิปวิดีโอแนะนำการปฏิบัติงาน ทำให้ผู้ปฏิบัติงานด้านการเจ้าหน้าที่สามารถเข้าถึงวิธีการปฏิบัติงานได้อย่างรวดเร็วถูกต้องครบถ้วนและทันสมัย แผนการดำเนินการกำหนดเนื้อหาการจัดทำคู่มือเดือนธันวาคม 2566 จัดทำเนื้อหารูปเล่มเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม 2567 จัดทำคลิปวิดีโอเดือนมีนาคม ถึงเดือนเมษายน 2567 เผยแพร่คู่มือเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม 2567 ติดตามผลการนำนวัตกรรมไปใช้ประโยชน์เดือนสิงหาคม ถึงเดือนกันยายน 2567 ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. นักทรัพยากรบุคคล และเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้านการเจ้าหน้าที่มีคู่มือปฏิบัติงานที่ทันสมัยเข้าถึงง่ายสะดวกต่อการเรียนรู้ 2. ประหยัดงบประมาณในการจัดทำคู่มือแบบรูปเล่ม การดำเนินโครงการดังกล่าว ไม่ใช้งบประมาณ เนื่องจากเป็นการดำเนินการเอง โดยใช้โปรแกรมอิเล็กทรอนิกส์สาธารณะที่ปลอดลิขสิทธิ์ กลุ่มเป้าหมาย 1. กลุ่มเป้าหมายที่ใช้นวัตกรรมได้แก่นักทรัพยากรบุคคล และผู้ปฏิบัติงานด้านการเจ้าหน้าที่เช่นหัวหน้าฝ่ายปกครองสำนักงานเขต หรือผู้ได้รับการมอบหมาย ให้ปฏิบัติงานด้านการเจ้าหน้าที่ 2. กลุ่มเป้าหมายที่จะได้รับผลกระทบจากการนำนวัตกรรมไปใช้ได้แก่ข้าราชการและลูกจ้างกรุงเทพมหานคร